ต้นตุนโน้นๆใบไม้ประมาณนี้ก็ มีแต่เห็ดเผิ้งหวานอย่างเดียวนะครับ โอ้โห ขาวสวยขาวสวย โอ้ขอบคุณที่ยังเหลือไว้ให้บ่าวขุนนะครับ ขวกเลยครับโอ้โห สุดยอดสุดยอดเลยสวยงามครับ เดี๋ยวไปชมมาดามอ้อยกับแม่บ้านว่าได้หลายปานใดนะพี่น้อง บ่าวขุนก็ได้ล้นตะกร้าหมานนะครับ เอาเปิดท้ายเปิดท้ายนะ ได้เยอะไหม
ฉันไม่อยากเปิดปานไหนนะของฉันนี่
นี่ครับความเป็นจริงนะครับ ล้นทุกตะกร้านะครับ
อันข้างในเนี่ยนะ
นี่ตะกร้านะครับอันนี้มา8คนนะครับผมกับเฉลี่ยคนละกิโลพอดีนะ นี่ครับผมโอเคครับเจอกันที่บ้านครับพี่น้อง สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุสุขคนกับผมมาพบกับบ่าวขุนหนุ่มโรงงานลูกอีสานพัดถิ่นอีกเช่นเคยนะครับมื้อนี้บ่าวขุนกับที่เก่าที่เดิมนะครับพาพี่น้องมาเก็บเห็ดผึ้งหวานนะครับแต่มื้อนี้บ่าวขุนบ่ได้มาผู้เดียวนะครับมากับแม่บ้านแล้วก็มาดามอ้อยนะครับ แล้วก็ก่อนอื่นก็อยากสิขอบคุณนะครับ พี่ป้าน้าอาสุขุสุขคนที่เข้ามา กดติดตามกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้บ่าวขุนนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวขุนสู้ต่อไปนะครับพี่น้องช่องน้อยๆบ่าวขุนยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับถ้าบ่ดีจังไดก็คอมเมนต์เข้ามานะครับหรือว่าถ้าบ่ดีก็เอาไว้กดติดตาม คลิปต่อไปก็ได้นะครับผมบ่าวขุนก็บ่ว่ากันนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวไปติดตามมึงว่ามื้อนี้บ่าวขุนสิได้เฮ็ดหลายปานใดนะครับผม บรรยากาศสายๆของวันนี้นะครับ มื้อนี้บ่าวขุนแม่บ้านกับมาดามอ้อยนะครับ ก็เข้าป่าช่วง10 โมงนะพี่น้อง ก็สิมาสายแหน่จักหน่อยแต่ก็บ่รู้ว่าเห็ดมันสิเหลือบ่นะครับ เดี๋ยวตามไปลุ้นกับบ่าวขุนเลยครับ นี่ก็เป็นดอกแรกของป่านะครับผม ตั้งปุ๊ปุ๊อยู่นะครับ เห็ด นี่ครับ ซ้ำเธอได้ละ นี่ครับดอกแรกของ วันนี้นะครับคิดว่าจะตีบ่ได้นะเพราะว่าเมื่อนี้บ่าวขุนก็มาสายนะผม สวยงามนะครับ สภาพในป่าเมื่อนี้ก็เปียกชุ่มชื้นนะเพราะว่าฝนตกเกือบทุกมื้อนะพี่น้อง แต่ก็ ตกซุมื้อหลายมันก็บ่ดีนะเพราะว่าเฮ็ดให้เห็ดมันเน่านะครับผม แล้วก็ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงสุดท้ายของ ฤดูการเก็บเห็ดนะเพราะว่า อากาศก็สิเริ่มหนาวเข้ามานะครับ เห็ดชนิดอื่นก็จะเริ่มเกิดมาแทนเช่น เห็ดขอนสนนะครับ แล้วก็จะเห็ดรวมต่างๆนะครับผม เห็ดผึ้งหวานก็จะ เริ่มวายนะครับ ไปลุ้นกันต่อครับว่ามื้อนี้บ่าวขุนสิได้ หลายปานใดนะครับผม มาดามอ้อยเพิ่นว่าเพิ่นพ้อดอกงามครับผม เดี๋ยวตามไปดูว่า ดอกจะสวยขนาดไหนนะครับ ไปชม
สองเทื่อสอง
มืออาชีพของเรานะครับ โอ้ ดอกกำลังโผล่ใบไม้ครับพี่น้อง ไหน สองดอกครับ ต้องสายตาสาดส่องนะครับ ผมจะเจอดอกสาม สวยงาม
อยู่แถวนี้แหละ
เดี๋ยวจะเก็บให้มาดามมันก่อน นี่ครับ โอ้ สวยงาม สวยงาม อ่ะ มาดามขูดขา เราจะเก็บดอกสองนะพี่น้อง โอ้ ฟังใส่ตะกร้ามัน นี่ครับพี่น้อง อีกดอกนะครับ ของป่าที่สอง มื้อนี้มาป่าสองก่อนนะ เพราะว่าป่าแรกคนหลายคักนะครับ ก็ดอกใหญ่ก็สิยากนะครับ เพราะว่าคนเขามาแต่เช้านะครับ บ่าวขุนกับมาดามอ้อย แล้วก็แม่บ้านก็มาสายๆนะครับ ก็ต้องทำใจนะครับผม เพราะว่าเขามาสาย เพราะว่ามื้อนี้ก็เอาน้องไว้นี่ไปฝากกับน้าเอ แล้วก็ฝรั่งหัวใจไทยใจเกินร้อยนะครับ พี่บี ขอบคุณหลายๆนะครับที่ช่วยดูแลน้องเวนิสนะครับ โอเคครับ มาป่าก็ยังบ่ทันขูดขานะพี่น้อง นี่ก็เป็นการตัดขาหรือว่าขูดขาของประเทศอิตาลีนะครับ อาจจะแตกต่างจากประเทศอื่นนะ เพราะว่าประเทศอื่นนี่เห็ดเพิ่นหลายนะครับพี่น้อง แต่ว่าอิตาลีนี่ก็เห็ดหลาย แต่ว่าคนก็หาหลายนะครับ ยากที่สิได้เป็นหลายๆโลนะครับ แต่อยู่นี่เขาก็กำหนดแค่โลเดียวนะพี่น้อง คือเอาหลายกว่านั้นก็ถูกจับนะครับ บ่าวขุนก็ถ้าแขนเนี่ย บ่าวขุนก็ลอยใส่ใต้ท้องรถนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ ตัดแหน่จักหน่อย นี่ครับผม สวยงามตามท้องเรื่องนะครับ เจออีกแล้วครับ หนึ่งดอก งามๆครับ ตั้งอยู่ตรงที่ถนนลาดเอียงนะพี่น้อง อันนี้บ่แม่นพื้นลาดนะครับ สวยงามนะครับ ดอกนี้ยังเหลือไว้ให้บ่าวขุนอยู่ สวยงาม สวยงาม อันนี้บ่าวขุนก็พยายามที่ย่างมาตรงที่เคยได้นะครับผม แต่ว่ามื้อนี้ก็ร้อยละ 80 ร้อยละ 90 นี่บ่มีนะครับผม 10% ที่เจอทีหนึ่งนะครับ อันนี้กำลังสวยงามนะครับผม เดี๋ยวขูดขาแป๊บนึงนะครับ นี่ครับผมลักษณะการขูดขานะครับ หลายหลายคนก็ยังบ่เคยเห็นการขูดขาของ ประเทศอิตาลีนะครับผม นี่ก็สิประมาณนี้นะครับ บางประเทศมันก็ติตัดขาจวดๆนะครับผมแต่ว่าอยู่นี่เขาที่บ่ตัดกันนะครับ เขาที่พยายามเอาแค่ดินมันออกนะครับนี่ ประมาณนี้นะครับ ถ้ามันหลายเขาก็ติตัดออกนิดเดียวนะครับ เพราะว่า เห็ดอยู่นี่มันมีราคาอย่างที่บอกคุณบอกนะครับผม กลับฮอดบ้านเขาก็สิไปเฮ็ดอีกเที่ยนึงนะครับ เนี่ยเขาก็สิปัดแค่ดิน ที่มันเปื้อนขาหรือว่าเปื้อนดอกออกนะครับ ประมาณนี้นะครับก็ยังเหลืออยู่กับบ่เป็นหยังนะครับเดี๋ยวถึงบ้านเขาก็สิไปเฮ็ดใหม่นะครับ นี่ครับ สวยงามนะครับ นี่ครับพี่น้องดอกหนึ่งเกือบมันเหยียบหัวครับบ่าวขุนเมื่อกี้ แนมบ่เห็นนะครับ เพราะว่า ดอกมันก็คล้ายๆใบไม้นะครับมันลักษณะบ่แตกต่างกันเลยนะครับ ถ้าเราสังเกตบ่ดีก็ บ่เห็นนะครับผม โอ้ขอบคุณที่ยังเหลือไว้ให้บ่าวขุนนะครับ ขูดขาเช่นเดิมนะครับ แม่บ้านเพิ่นก็เพิ่งมานะครับผม ต่างคนต่างแยกย้ายไปหานะครับ โอ้โห เกือบล้นตะกร้าครับพี่น้อง
ตะกร้าเท่ากำปั้น
คิดว่าจะเสียบ่ได้นะครับมื้อนี้ก็ยังได้คือเก่าครับ
ข้างล่างแฟนเขา
บรรยากาศการหาเห็ดของวันนี้นะครับ เกือบยังพันครับพี่น้อง กำลังอุปุอยู่ครับโอ้ขาสวยขาสวยดอกนี้ ขาวจั่วนะครับ เจอแล้วครับพี่น้อง หนึ่งดอก อุปุอยู่นะครับ ดอกน้อยคนก็เลยแนมบ่เห็นนะครับผม นี่ครับ ถือว่าบ่น้อยปานใดนะครับ ขาเนี่ยโอ้อุปุกเนาะ หัวแดงปิลิง นี่ครับ เห็ดผึ้งหวานหรือว่าเห็ดผึ้งหอมของอิตาลีนะครับ สวยงามครับพี่น้องถึงแม้ว่ามันจะดอกไม่ใหญ่ปานใดนะครับ ก็นึกว่าแต่ของปลอมนะครับเห็นหัวเหลี่ยมๆปุกๆนะครับโอ้แสดงว่าสายตา บ่าวคนนี้ดีเติบนะพี่น้อง ขนาดอยู่ในหญ้าก็ยังแนมเห็นนะครับ โอ้ย่องเจ้าของก็เป็น สุดยอดสุดยอด นี่ก็อีกหนึ่งดอกนะครับก็เพิ่งโผล่ออกมาจากใบไม้นะครับผม ใบไม้ใบสนนะครับ ก็ถือว่า ผ่านนะครับดอกนี้ บ่ใหญ่ก็ถือว่า สวยงามนะครับ สุดยอดเลย พูนครับดอกหนึ่งพี่น้อง บ่าวขุนก็สองมื้อที่แล้วบ่าวขุนก็มาได้บริเวณแถวๆนี้นะครับ แต่ก็บ่ได้เข้ามามองในกอ ไม้ตู้เกือบมันเน่าพี่น้อง เสียดายเสียดาย มื้อบ่าวขุนมากระดอกประมาณพอกันนี่ครับ แต่ก็มันก็ ใบไม้นะครับแต่ในบ่าวขุนบ่ได้สังเกตตรงนี้นะครับ เกือบบ่เหลือ <laughs> ทั้งนี้สวยกันนะทั้งนี้ถือคาดกินนะครับ ก็บ่เป็นหยังครับผมก็ถือว่าใช้ได้นะครับ เดินไปลุ้นกันต่อแล้วพี่น้อง ถึงยากแน่นะครับมื้อนี้เพราะว่าเห็ดมันก็จะเริ่มวายนะครับ ผุนครับพี่น้อง ผู้ยู่อยู่ครับ แต่บ่าวขุนก็บ่ค่อยมั่นใจนะครับช่วงนี้เพราะว่าเห็ดรวมมันหลายนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นนำกันนะครับว่ามันสิแม่ เห็ดเผิงหวานหรือว่าเห็ดรวมนะครับ ผู้ยู่ตูนมายู่อยู่พี่น้อง โอ้แม่นอีหลีครับพี่น้อง โชคดีโชคดีครับ โอ้โหดอกงามพร้อม บ่าวขุนคิดว่ามันเป็นเห็ดรวมนะเพราะว่าช่วงนี้ เห็ดรวมขึ้นหลายนะครับ ก็ไว้ใจบ่ค่อยได้นะครับปกติก็ ช่วงมันออกแรกๆก็ถ้ามัน ตุนๆนุ่นๆใบไม้ประมาณนี้ก็ มีแต่เห็ดเผิงหวานอย่างเดียวนะครับ โอ้โห ขาวสวยขาวสวย โชคดีของบ่าวขุนนะครับนี่ ที่คนแนมบ่เห็นนะครับ สุดยอดเลยครับเอาเดินต่อครับพี่น้อง ผลครับพี่น้องดอกหนึ่งอู้ยสุดยอดสุดยอดเลย ดอกนี่งามคัก โล่งๆครับ ว่ามีคนเห็นเป็นไปได้ยังไงเนาะนี่เนาะ โอ้โห อุปูอยู่นะผม แน่นปิ๊ก เป็นความโชคดีของบ่าวขุนนะเพราะตรงนี้มันโล่งนะครับผมแต่ก็บ่มีคนมาเห็น เสียง ดึงขาขวกเลยครับโอ้โห สุดยอดสุดยอดเลยสวยงามครับ อย่าเบื่อกันเด้อครับคำว่าสุดยอดมันสุดยอดเลยนะครับ ว่าคงอาจจะว่าคำใดนะครับ สวยงามตามท้องเรื่องนะครับโอ้โห แจ๋วแจ๋วแจ๋ว พุ่นครับพี่น้องข้างบน ผู้อยู่อยู่ครับ แต่ก็บ่รู้ว่าเป็นเห็ดเผิงหวานหรือบ่นะครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันเลยครับ โอ้แมนแมนครับพี่น้อง เห็ดผึ้งหวานนะครับ มันอยู่ในใบไม้นะครับคนเลยบ่ค่อยสังเกตนะครับผม มันก็ สวยงามนะครับขาที่ยาวแน่จักหน่อยนะครับเพราะว่า ดินมัน ชุ่มชื้นนะครับ โอ้โห ถือว่าไม่น่าเกลียดนะครับอาจจะขาผอมแน่จังมากอะโอเคครับผม อ่ะไปลุ้นกันต่อเลยครับ ผลครับพี่น้องหนึ่งดอกหนึ่งดอก เส้นนี้บ่ขุนบ่เคยย่างครับเพราะว่ามันเป็นเส้น ขึ้นมา บนเขานะปกติมีหญ้า หมดนะครับ ส่วนมากบ่ขุนก็จะบ่ค่อยย่างแบบนี้นะเพราะมันจะหายากแน่จักหน่อยนะครับผม แต่มื้อนี้ก็ลองมาเพราะว่า เห็ดมันเหลือน้อยนะครับ ก็ถือว่าบ่ผิดหวังนะครับโอ้โห สูงยาวเข่าดีนะครับ แม่บ้านครับ มาดามอ้อยกับบ่รู้ไปทางไหนนะครับผมตอนนี้บางคนก็วนเวียนอยู่ ตรงที่ไม่นะครับ เดี๋ยวติย่างวกไปหา สาวๆกันนะครับผม นี่อีกสองดอกใกล้ๆกันนะครับผมโอ้ทางนี้ก็ ทรงมีอยู่นะครับทางไม่บ่าวขุนนะครับ ปกติบ่าวขุนก็จะเดินแบบว่าทางเดิมๆนะครับ แต่ เมื่อนี้ก็ เห็ดมันเริ่มหมดนะครับบ่าวขุนก็เลยลองแยกทางมั้งนะครับ อันนี้ก็เป็นดอกที่3ที่บ่าวขุนได้ทางใหม่นะครับผม โอเคครับ สวยๆครับพี่น้อง อีกหนึ่งดอกงามๆครับผมช่วงสิลงไปหารถนะครับ โอ้โหบ่มีผู้ใดเห็นแม่บ้านมันก็ย่างมาทางนี้นะครับมาเช้าก็ เราก็สิแนมเห็นเพราะว่าก็เป็นไปบ่นะครับที่สิย่างทุกตารางนิ้วนะครับผม สวยงามสวยงามนะครับ สุดยอดเลย นี่ก็เป็นผลงานของปลาที่2นะครับผมแต่ว่าเมื่อนี้บ่าวขุนขึ้นปลา2ก่อนนะครับปลาแรกก็ยังบ่ทันได้ขึ้นนะครับเพราะว่ารถจอดหลายครับเมื่อเช้านี้นี่ก็ ตะกร้านี่บ่เต็มกระล้นนะครับผมตะกร้าหมานครับผมโอเคครับเดี๋ยวบ่าวขุนจะพาไปหาปลาที่หนึ่งนะครับว่ามันตีมีให้บ่าวขุนเก็บบ่นะครับ ตามไปดูเลยครับ เดี๋ยวไปเมืองมาดามอ้อยกับแม่บ้านเป็นได้หลายมาไหนนะครับ ไม่เต็มก็ล้นคิดว่า ตะกร้าหมาน
ตะกร้าเท่ากำปั้น
ตะกร้าหมานพี่น้อง ไม่ธรรมดานะครับเต็มตะกร้าแล้วไปดูมาดามอ้อยก่อน
เต็มเหมือนกัน
มาดามอ้อยกับพ่อแพ้นะครับ เกือบล้นมาดามอ้อย
เออสวย โอ้ฉัน
นี่ของเบา คนสวยงาม
ภาษาเห็ดฉันป่นเอาในป่ากันเลย ฉันบ่เงือดดอก
ไปเจอแถวไหนหรอ
นี่ก็เป็นดอกแรกของป่าแรกนะครับพี่น้อง ป่าที่สองบ่าวขุนไปก่อนนะครับผม ปกติบ่าวขุนก็สิมาป่าแรกก่อนครับแต่ว่ามื้อนี้ รถมันหลายนะครับผมบ่าวขุนก็เลยไปป่าสอง ช่วงบ่ายกินข้าวแล้วก็มาป่าแรกนะครับ นี่ก็ ยังเหลือให้บ่าวขุนแต่ว่า เกือบมันขาดนะพี่น้องเถก ถ้ากินนะครับ ก็จะเป็นเห็ดแดงนะครับผม แต่ก็มื้อนี้บ่าวขุนก็ขอเอาแต่เห็ดเผิงนะครับ นี่ครับโอ้โห เกือบหัวขาด โอเคครับ ผลกับพี่น้องผู้ยู่ ห่างจาก ดอกแรกที่บ่าวขุนเก็บเมื่อกี้นะครับผม โอ้สวยงามสวยงาม เพิ่นยังเหลือไว้ให้บ่าวขุนอยู่นะครับ โอ้พี่น้องดอกนึงโอ้สองสองสอง โอ้โห สวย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  ก็นึกว่าแต่สิบ่เหลือไว้ให้บ่าวขุนนะเพราะว่า บ่าวขุนมาช่วงบ่ายนะครับผม โอ้สวยงาม สามดอกครับพี่น้องโอ้สามดอกสามดอก นี่ครับ โอ้โห นึกว่าจะไม่เหลือให้บ่าวขุนแล้วนะครับช่วงบ่าย สาม สามสี่ สี่ดอกครับพี่น้อง นี่ครับดอกหนึ่ง สี่ดอกโอ้โหสี่ดอกสี่ดอก ไม่มีใครเดินมานะครับด้านนี้ สี่ดอกห้าดอก สงสัยห้าดอกนะครับผม ตูนผู้อยู่นะครับ คิดว่าคงบ่พลาดนะครับผมดอกนี่ นี่ครับผม สวยงาม ขาวจั่วนะครับผม ห้าดอกครับพี่น้อง โอ้โหนึกว่าที่บ่เหลือให้บ่าวขุนนะเพราะว่า บ่าวขุนมาช่วงบ่ายนะครับ คิดว่าคนเขาเสียไปแล้วนะครับนี่ก็ยังเหลือไว้ให้บ่าวขุนนะครับ ห้าดอกโอ้โห เดี๋ยวบ่าวขุนก็สิวนมั้งนะว่ามันอาจจะเหลือใต้ใบไม้นะครับ ตามความคาดหมายครับผม นี่ครับหนึ่งดอก มันหลบอยู่ในก้อนหินนี่ครับ สรุปแล้วบริเวณนี้ก็ได้หกดอกนะครับผม โอ้โห นึกว่าจะไม่เหลือซะแล้ว โอ้โหโอ้โหสุดยอดสุดยอด ปิดไว้ก่อนนะครับ นี่ครับผม หกดอกนะครับ นี่ครับผม 6 ดอกสวยๆนะครับ ตรงนี้ก็บ่เคยเฮ็ดให้บ่าวขุนผิดหวังสักครั้งเดียวนะครับผม ถึงแม้ว่ามันดอกสิบ่ใหญ่ปานใดนะครับ แต่ว่าก็ โอเคนะครับ นี่ครับผมกำลังพุยุนะครับ เพิ่นก็ หนีกิ่งไม้เกิดขึ้นมานะครับผม โอ้โหแน่นปิ๊กแล้ว นี่ครับผม ไม่เคยผิดหวังสักครั้งนะครับที่ตรงนี้ บ่ได้ดอกใหญ่กับดอกน้อยนะครับ ตรงนี้ที่บ่าวขุนมาหา ปกติเห็ดมันก็จะขึ้นประมาณ 2-3 ปีนะก็แล้วแต่นะครับ บางครั้งก็ 3 ปีก็จะเปลี่ยนที่ขึ้นนะครับ แต่ตรงนี้ บ่าวขุนมาหาเป็นเกือบ4 ปีนะพี่น้องก็ยังมีคือเก่านะครับผม สวยงามนะครับ ข้างๆกันครับผมโอ้ย ถ้ากินนะครับ แต่ว่าก็ยังสวยงามอยู่นะครับ บ่ผิดหวังเลยครับแถวนี้ โอ้ผิดพี่น้องดอกนึงโอ้โหไม่มีใครมาเลยวันนี้ สงสัยไม่มีใครเดินเลยนะครับวันนี้ โอ้โหโอ้โห สวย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  แน่นปิ๊กครับพี่น้อง โอ้สงสัยบ่มีคนยางมาทางนี้นะครับ สองมือที่แล้วบ่าวขุนกะ แบบมาทางสงสัยมันยังบ่ใหญ่นะครับผม โอ้โหสวยงามสวยงามนะครับ ดอกนี้ต้องขูดขานะครับผม ขูดขาเอาเลิกเอาใช้นะครับตานี่ บ่าวขุนก็คิดว่าแต่ มันสิบ่มีนะครับเพราะว่า บ่าวขุนปลาสองไอ้ปลาแหล่นก็มาช่วงบ่ายนะครับผม ก็ยังมีให้เก็บเรื่อยๆนะครับ คนก็จะคิดว่ามันก็จะเริ่มเหมือนนะครับก็ที่ บ่ยางมาทางนี้นะครับผม แต่ก็ เห็ดบ่าวขุนนะครับจังไดมันก็เป็นเห็ดบ่าวขุนวันยังค่ำนะครับ โอเคครับประมาณนี้นะครับผม โอ้สวยงาม สำหรับบ่าวขุนแค่นี้ก็โอเคแล้วครับ เกือบพอเห็นครับผมดอกนี่โอ้ เพิ่งจะมาลบ ก็เผ็ดรวมนะครับ แต่ก็ บ่พ้นสายตาบ่าวขุนไปได้นะเพราะว่า บ่าวขุนฮู้ว่าแถวนี้มันมีนะบ่าวขุนก็เลย ต้องสแกนพื้นที่นะจักหน่อยนะครับโอ้โหสวยงาม อย่าคิดว่าสิรอดสายตาบ่าวขุนไปได้นะครับ ก็ยังมีให้เก็บเรื่อยๆนะครับผม แต่ว่าดอกนี้ บ่าวขุนเห็นดอกเดียวนะครับ บ่มีหมู่ครับดอกนี้ ปกติเห็ดมันก็ต้องออกเป็นหมู่นะครับ เดี๋ยวบ่าวขุนก็จะย่างวนๆรอบๆตรงนี้นะครับผม โอ้ถือว่าใช้ได้นะครับ บ่แม่นธรรมดานะครับเพราะว่า บ่าวขุนมารอบไม่บ้านนี่ก็ดอกง่ายนี่คงสิบ่เหลือนะครับ ได้ซ้ำนี่ก็ถือว่าสุดยอดแล้วครับผม เอาไปวนมั้งครับเพื่อเจอหมู่มันนะครับผม นี่ครับหมู่เรา เกิดห่างกันบ่เกิน3 เมตรครับ ดอกนี่ มาแล้วมันก็ต้องมีหมู่นะครับผม เดี๋ยวบ่าวขุนก็สิย่างวนอีกนะครับ เพื่อเจอเพื่อนเพิ่นนะครับ นี่ครับ ตะกร้าหมานใกล้จะเต็มนะพี่น้อง อันนี้รอบช่วงบ่ายนะครับผม ช่วงเช้าก็เอาไปเปลี่ยนตะกร้าแล้วนะครับ เดี๋ยวบ่าวขุนสิพามาเบิ่งดอกนี้นะครับผม คล้ายๆกับบ่าวขุนมีเซนส์นะครับ บ่าวขุนย่างมา คิดว่าจั่งใดมันก็ต้องมีครับ ใต้ต้นไม้ เพราะว่าคนเขาจะบ่ค่อยสังเกตกันนะครับ เพราะว่าถ้าเฮามาสายๆนี่ก็ดอกใหญ่คงสิบ่เหลือนะที่โล่งๆนะครับผม มองนะครับพี่น้อง ใต้ต้นไม้ โห ถือว่าใช้ได้นะครับ นี่นะครับผม โอ้โห สวยยอด สุดยอด สุดยอดเลย ปกติคนที่เขามาเช้าๆก็ที่มาหาตรงโล่งๆนะครับ แล้วก็ตรงที่ต้นไม้ร่มเขาก็ที่บ่ค่อยสังเกตนะ เพราะว่าคนอิตาลีเขาที่ย่างเร็วนะครับผม เขาสิไปหาแต่ดอกที่ใหญ่ๆแล้วก็ตั้งอยู่โล่งๆนะครับ เฮามาสายๆเฮาก็สิมาสังเกต ตรงที่ไม้ร่มหรือว่าตรงที่มันมีป่ารกๆนะครับผม ก็ถือว่าคุ้มค่านะครับ นี่ครับผม รอบบ่ายนะครับ ป่าแรกครับผม เกือบเต็มตะกร้านะครับ เดี๋ยวบ่าวขุนก็จะใส่กระเป๋าไว้นะ เพราะว่ามันสิหล่นนะพี่น้อง โอเคครับ เดี๋ยวบ่าวขุนใส่กระเป๋าแล้ว เดี๋ยวบ่าวขุนจะพาย่างต่อนะครับ โล่งๆครับผม หนึ่งดอกนะครับ บ่มีคนเห็น ท่ามกลางแสงแดดที่แผดเผานะครับ แผดเผาก็บ่ฮ้อนนะพี่น้อง แสงแดด แต่ก็อากาศก็ในป่าก็ประมาณ 20 กว่าองศานะครับ สวยงาม สวยงามครับ เดี๋ยวตามหาหมู่มันก่อนพี่น้อง ว่าแล้วหมู่เพิ่นต้องมีครับผม นี่ครับ ผู้ยู่อยู่ แต่ว่าถ้าเฮาสังเกตบ่ดีเฮาก็สิแนมบ่เห็นนะครับ เพราะว่ามันดอกน้อยนะครับผม นี่ครับ โอ้โห สวยงาม สวยงาม เดี๋ยวไปตามหาหมู่อีกแป๊บนึงนะครับ เพราะว่าหมู่เพิ่นบ่าวขุนเห็นแถวๆนี้นะครับ ก็บ่ไกลกันปานใดนะครับ ประมาณ 3-4 เมตร ก็บ่แม่นดอกใหญ่นะผม ก็ดอกน้อยๆ แต่ว่าก็ถือว่าเอาได้นะครับผม นี่ครับ เพิ่นก็สิหมุนกิ่งไม้ออกมาประมาณนี้นะครับ นี่ครับ สองดอกครับผม เดี๋ยวต้องมีหมู่อีกแท้แน่นอนนะครับ เดี๋ยวบ่าวขุนย่างวนอีกแป๊บหนึ่งนะครับ บางครั้งก็รู้สึกภูมิใจนะครับที่ สามารถแนมเห็นเห็ดนะครับ ขนาดอยู่ใต้ใบไม้ขนาดใดก็ยังเห็นนะครับผม โอ้ผลดอกนึง นี่ครับพี่น้อง ถ้าพอสังเกตก็จะบ่เห็นนะครับ บ่าวคนเห็นขานิดเดียวครับเมื่อกี้ นี่ครับโอ้ยสวยงาม ครับจนเทือนบ่าวคนก็แม่นเตะหัว นี่ครับ เป็นไปได้จังได บ่าวขุนแนมบ่เห็นนะครับ บัดเห็นมันมาเห็นดอกที่ใบไม้มันบังนะครับผม สองดอกคู่แฝดนะครับสวยๆครับพี่น้อง หมดไปอีกเมื่อนะครับสำหรับการหาเห็ดนะครับ ผึ้งหวานนะพี่น้อง เมื่อนี้ก็ ถือว่า บ่ผิดหวังนะครับถึงแม้ว่ามันจะมีน้อยแต่ก็ หล่นตะกร้านะครับบ่ว่าปลาแรกปลาสองนะครับผมจะได้ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะครับเจอกันคลิปหน้าครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ
ดอกเดียวก็เต็มเจอแต่ว่าเธอมาเก็บมันเต็มตะกร้าเขาพอดีแหละสมมติว่าใส่ตะกร้าเขาน่ะ
แม่นบ่
ก็ได้สองตะกร้าคนเดียวเรา บ่แม่นธรรมดาเด้
เดี๋ยวไปชมมาดามอ้อยกับแม่บ้านว่าได้หลายปานใดนะพี่น้อง บางคนก็ได้ล้นตะกร้าหมานนะครับ เอาเปิดท้ายหน่อยได้เยอะไหม
ฉันไม่อยากเปิดปานไหนนะของฉันนี่
นี่ครับความเป็นจริงนะครับ ล้นทุกตะกร้านะครับ
อันข้างในเนี่ยนะ
นี่ตะกร้านะครับอันนี้มา8คนนะครับผมกับเฉลี่ยคนละกิโลพอดีนะ นี่ครับผมโอเคครับเจอกันที่บ้านครับพี่น้อง